ถ้าเราเราเอามาใช้เนี่ยเป็นสินค้าปลอมเนี่ย ประชาธิปไตยปลอมเนี่ยไม่ก็ เจ๊ง
อ่าสวัสดีครับผมมโนกนขกวันนี้มาเจอ
เอาเลยอ่ะไม่ต้องแล้ว
มาเจอกับ พี่เสครับพี่เสแป้นก็เลยอยากถามพี่ว่า ครับระบบ ยังไงครับพี่
นะ
ครับ
ระบบ การปกครองเนี่ย ของประเทศลาวเนี่ยกับของเราเนี่ย
ครับ
แตกต่างกันคือประเทศลาวเนี่ยเขาจะมีระบบการปกครอง คือระบบแบบคอมมิวนิสต์เหมือนประเทศจีน
ครับผม
ซึ่ง การปกครองของเขาเนี่ย ก็จะเป็นระบบพรรคการเมืองเนี่ยพรรคเดียวแล้วก็ มี มีบริหารประเทศแบบเป็นประธานประเทศขึ้นมาเป็นบอร์ดเหมือนเป็นบอร์ดเนี่ยแล้วก็มีนายกเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นผู้บริหารประเทศ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเวลาเขาสั่งการลงมาเนี่ยแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาก็จะเป็น ให้ ซี อี โอ เลยนะครับว่ามีอำนาจในการตัดสินใจแต่ก่อนที่จะ
ครับ
ทำอะไรเกี่ยวกับความมั่นคงเนี่ยเขาก็จะ
ครับ
รายงานไปทางทางส่วนกลาง คือไม่ว่าจะเป็นทาง รัฐทางจังหวัดทางภาคใต้เช่นหลวงพระบางหรือทาง
ครับ
ทางภาคเหนือหลวงพระบางทางภาคใต้เนี่ยคือปากเซเนี่ย เขาก็จะรายงานมาส่วนกลางคือเวียงจันทร์ให้มันตัดสินใจในเรื่อง
ครับ
ปัญหาความมั่นคงแต่ในเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย เศรษฐกิจเนี่ยระบบการปกครองระบบการปกครองเขาเนี่ยก็ ให้ประชาชนเนี่ยใช้ระบบเสรี
ครับ
คือทุนนิยมเนี่ยเข้ามาลงทุน ในปัจจุบันประเทศลาวเนี่ยก็จะมีการลงทุนมากโดยเฉพาะต่างชาติเข้ามาลงทุนเช่นมีเกาหลี มีเวียดนามมีญี่ปุ่น
มีจีนครับ
มีจีนจีนเนี่ยซึ่งเป็นซึ่งเป็น พันธมิตรใหญ่เขาแล้วก็ นี่เขามองประเทศไทยเนี่ย ซึ่งเป็นการปกครองระบบประชาธิปไตยเนี่ย เขามองประเทศไทยว่าประเทศไทยเนี่ยจะเป็น เป็นลักษณะว่า เหมือนกับว่าเป็นเป็นแค่เพื่อนบ้านเป็นแค่ friend นะไม่ได้เป็นแบบ
ครับ แต่ไม่ใช่ฮับใช่ไหมฮะ
เออแต่ไม่ใช่เป็นเป็นพี่น้อง
ครับ
ไม่ใช่เป็น brother
ครับ
คือไม่ใช่เป็นแบบ เขามองว่า เวียดนามกับจีนเนี่ยเป็นพี่น้องเขา
ครับ
ทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยไทยกับลาวเนี่ย มีวัฒนธรรมเดียวกันภาษาเดียวกัน ศาสนาเดียวกันเนี่ย
ครับ
เพียงแต่ว่าการปกครองนั้นแตกต่างกันแต่ทำให้ตรงเนี้ยอยู่ใกล้กันก็เหมือนอยู่ไกลกันนะเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยเมื่อเป็น เอ อี ซี แล้วเนี่ย
ครับครับ
ตรงเนี้ยมันก็จะทำให้ลดช่องว่างในเรื่องการปกครองในเรื่องเศรษฐกิจสังคมเนี่ย มันก็จะเกิดความแน่นแฟ้นแล้วก็ก็สามารถที่จะเป็น ตาม คำ สโลแกนของ เอ อี ซี ใช่ไหม
ถ้าเอ
คือเป็นหนึ่งเดียว
ซี ไม่ต้องมีวีซ่าไหมครับท่าน
ต่อไปตอนนี้ก็ไม่มีวีซ่าอยู่แล้วของเราก็คือเราเนี่ยก็ไม่มีวีซ่า
ไม่มีวีซ่าครับ ครับ
เราเข้าไปที่สิงคโปร์ก็ไม่มีวีซ่า แต่มาเลมีวีซ่าอยู่
อืม
มีกัมพูชามีวีซ่าเพราะนั้นไป เอ อี ซี แล้วเนี่ยก็จะ ก็จะแตกต่างกันไป
ครับ
เพราะนั้นการพัฒนาประเทศเนี่ยของเราเนี่ยที่เรามากันเนี่ยอีกไม่เกินสิบปีเนี่ย เขาก็คงมีมีความเจริญไล่เราขึ้นมาของไทย
ครับ
ถ้าไทยไม่ยุติปัญหาทางความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ย
การเมือง ครับผม
โดยเฉพาะ การปกครองบ้านเราเนี่ยเป็นระบบประชาธิปไตยซึ่งซึ่งเรานำเข้ามาถ้าเป็นสินค้าก็คือสินค้านำเข้าประชาธิปไตยในบ้านเราเนี่ยเกิดเมื่อปีสองสี่เจ็ดห้าเนี่ย
ครับ ครับผม
มันก็เป็นสินค้านำเข้าซึ่งเราเอามาใช้เนี่ยลองผิดลองถูกแล้วเกิดปัญหามานานแล้วแต่
ครับ
สองสี่เจ็ดห้าเนี่ยมีการปฏิวัติโดยทหารเนี่ยตอนนั้นทหารปกครองมาตลอด
ครับ
ตลอดระยะเวลาการปกครองเนี่ยแปดสิบปีของประชาธิปไตยเนี่ยก็ยังไม่เป็นประชาธิปไตยเพราะว่าประชาธิปไตยเนี่ยเอามาใช้แล้วก็เกิดปัญหาเพราะว่า ไอการทำเอกสารต่างๆของระบบประชาธิปไตยไม่เป็นระบบรัฐธรรมนูญ
ครับ
รายการต่างๆที่เป็นกฎหมายสูงประเทศเนี่ย คือผู้มีอำนาจเนี่ยเป็นคนเขียนกติกาแล้วก็เอามาใช้โดยโดยไม่ใช้ rule of law คือ rule of law คือกฎหมายที่ทำเป็นกฎหมายแต่ใช้
ครับ ครับ
rule by law เอากฎหมายเนี่ยไปทำร้ายคนที่เป็นฝ่ายตรงข้ามเพราะฉะนั้นปัญหาก็ไม่จบสิ้น
ครับผม
ดังนั้นทางออกของประเทศก็มันก็จะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆเขาเรียกว่าถ้าเป็นทางวิชาการเนี่ย เขาจะมีเมื่อมี thesis ประเด็นใหม่ขึ้นมาอย่างปัจจุบันเนี่ย มีรัฐธรรมนูญที่จะแก้ขอแก้ไขเนี่ย
ครับ
มันก็จะเกิด anti ขึ้นมา antithesis ขึ้นมาเพราะระบบการปกครองเนี่ยมันคานอำนาจกันอยู่ ตามที่รู้กันอยู่นะฮะมีสามอำนาจนั่นเองเพราะฉะนั้น
ครับ
แนวทางที่เกิดใหม่เนี่ยคือ synthesis ใหม่เนี่ยซึ่งเป็นน่ากลัวมาก
ครับ
เพราะเราเกิดปัญหาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสิบสี่ตุลาหนึ่งหก พฤษภาสามห้า แล้วก็เมษาห้าสามเนี่ยซึ่งเผากันกลางเมืองเนี่ยเพราะฉะนั้น ตรงนี้ถ้าไม่มีอะไรเข้ามาแก้ไขเนี่ยก็จะเกิดขึ้นอีกแล้วทำให้น่ากลัวแล้วก็มีความขัดแย้งกันอยู่รุนแรงผมยังเชื่อว่า
ครับ
บ้านเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
สิ่งต่างๆเนี่ย มันจะแก้ปัญหาของมันเองแล้วก็จะมีผู้นำเนี่ยซึ่งเข้ามาแล้วก็มาคลี่คลายตรงนี้ทำให้ทุกอย่างเนี่ย สงบได้แล้วก็จะมีประชาธิปไตยที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ย ในอนาคตเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสิบปี ในต่างประเทศนั้นเป็นร้อยปีเนี่ยกว่าจะเกิดความสมบูรณ์เพราะนั้นเนี่ยเราอยู่แปดสิบปีแล้วเนี่ยอีกยี่สิบปีเนี่ยจะเกิดสมบูรณ์เนี่ยอาจจะในช่วงชีวิตผมเนี่ยอาจจะแค่สักสิบปีเนี่ยเราก็จะได้เห็น
ครับผม
แสงที่ปลายอุโมงค์
ครับผม
ขอบคุณมาก
ครับก็ ไม่อยากอยากถามท่านขอให้ท่านฝากอะไรให้คนไทยครับผม
อ่า
ฝากอะไรให้คนไทยให้สามัคคีกัน
ว่าคนไทยเหรอ
ครับ
สำหรับ คนไทยที่มันมีหลายส่วนนะฮะ
ครับครับผม
เพราะว่าโดยโดยโดยประชาชนรากหญ้าแล้วเนี่ย
ครับ
เขาเองเนี่ยก็ทำมาหากินเนี่ยก็ลำบากเพราะว่าเมื่อบ้านเมืองขัดแย้งแล้วเนี่ย
ครับ
เศรษฐกิจก็ไม่ดีเพราะฉะนั้น มีอะไรที่จะช่วยกันสอดส่องดูแลเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เพราะเรามีจุดสูงสุดของประเทศที่รับนับถือคือสถาบันก็ช่วยฝากดูแลสถาบันแล้วก็
ครับ ครับใช่ครับ ครับ
ช่วยกันสอดส่องในเรื่องความมั่นคงภัยทุกต่างไม่ว่าจะเป็นภัยยาเสพติดภัยแรงงานต่างด้าวภัยก่อการร้าย
ครับ
ช่วยกันสอดส่องแล้วก็รายงานมาทางพวกเราพวกเราก็ช่วยลงเข้าไปดูแลในฐานะกรมนกทบขอบใจมาก
ครับ ครับขอบคุณมากครับท่านขอบคุณครับ ครับ